thaithai Mouth to Mouth
ไทยข่าวของเรานะคะมาเมาส์กันต่อเนื่องเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
หรือว่าใครอยากจะช่วยเราสองคนจัดงานเพลงเพราะๆนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์เข้ามากริ้งกรังขอเพลงได้เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะแหมทุกช่วงกันไปเลยนะคะรับสายกันแน่นๆวันนี้เมาส์ถึงใครกันต่อคะน้องแป้ง
จ้า โอ้บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยพอสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเริ่มคลี่คลายลงไปนะคะ
ค่ะ
สาวคนนี้นะคะก็เริ่มส่งผลงานเพลงออกมาอีกแล้วสำหรับน้องอาร์มชุติมานั่นเองค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าน้องเขาเนี่ยปล่อยออกมาหลากหลายเพลงนะพี่แก้วนะไม่ว่าจะเป็นเพลงกะแขผู้ชายนะคะ แล้วก็เพลงผีจับหัวที่ทำกับวง The Tick นะคะ แล้วก็เพลงอย่าตัวน้องหลายที่ทำกับเพื่อนศิลปินลูกทุ่งอย่างน้องเนสกาแฟศรีนครค่ะ และเห็นว่า
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยน้องเขาเองก็มาพร้อมกับอีกหนึ่งงานเพลงใหม่ที่กระแสเนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ค่ะ
ไปดูกัน ยอดวิวพุ่งมาทีหลัง MV เพลงใหม่อามชุติมา
และนี่เลยค่ะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอาร์มนะคะก็คือเพลงมาทีหลังเป็นซิงเกิลแนวลูกทุ่งอีสานที่แฝงกลิ่นอายความเป็นร็อกนะคะโดยอาร์มได้แต่งเพลงเล่าถึงความรู้สึกคนที่พลาดหวังจากความรักมาหลายครั้งและในที่สุดนะคะก็เจอกับคนที่อยากฝากชีวิตไว้แต่ในขณะเดียวกันก็ยังรู้สึกกังวลกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะ
นะคะอุ้ยใน MV สวยมากเลยคุณคะในส่วนของ MV แฟนๆ ก็จะได้ชมเรื่องราวนะของน้องอาร์มที่หลงรักผู้ชายคนนึงแล้วก็พยายามที่จะอยู่เคียงข้างเขาไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามโดยเราต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันจะออกมามันจะจบในรูปแบบไหน
ค่ะ
และเห็นว่าเพลงนี้เนี่ยปล่อยออกมาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับยอดวิวเพลงมาทีหลังเนี่ยก็ทะลุ 400,000 กว่าวิวไปแล้วด้วยนะคะโอ้โห
โอ้โห รวดเร็วมาก
ก็นับถึงวันที่ 29 กรกฎาคมก็คือเมื่อวานเนาะวันนี้ก็น่าจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะพี่แก้วเนาะ
ค่ะ ล้านแล้วล่ะ
น่าจะถึงเพราะว่า FC เขาเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ติดอันดับนะคะ3คลิปมาแรงของทาง
อืม
YouTube อีกด้วย
ค่ะ
โอ้เรียกว่าน่าติดตามจริงๆสำหรับสาวคนนี้นะคะปล่อยงานเพลงไหนออกมาเนี่ยถูกใจแฟนคลับนะคะแล้วก็ยอดวิวเนี่ยถือว่าพุ่งขึ้นไวมากๆนะ
สุดยอดจริงๆเลย ถล่มทลายจริงๆนะคะ
เราติดตาม MV ก็แล้วกันนะคะมาทีหลังถ้าเกิดว่าเรามีแล้วเดี๋ยวเราจัดให้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องอาร์มทีมงานพยายามติดต่อขอคิวน้องอยู่นะถ้าเกิดว่าได้คิวน้องเนี่ยเดี๋ยวจะพามาคุยกันในรายการสดแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
thaithai Mouth to Mouth